เพราะมันโลคนเรามันมีอีโก้ในตัว เอออะไรแล้วแต่โทษมาปุ๊บมันก็ตั้งกำแพงเลยเราไปโทษปุ๊บมันก็ตั้งกำแพงเหมือนกันต่างคนต่างตั้งกำแพง พร้อมที่จะเชิญกัน เขาหลวงวิจิตรวิชาการที่เขาบอกว่าให้ถือกฎสิบวินาที เปรียบเหมือนหม้อน้ำเออมันจะ หม้อน้ำรถยนต์อ่ะ เวลาหม้อน้ำรถยนต์แห้งอ่ะ เออถ้าเอาน้ำเย็นเติมเลยไหม เออน้ำเย็นเอาน้ำเย็นเติมเลยจะเป็นอาการยังไงบ้างอ่ะเออ ผม รู้จักเคยเจอเหตุการณ์เนี่ย เออเขาบอกว่า ต้องทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง อาจจะไปนั่งกินกาแฟตรงไหนสักแห่งหนึ่งนะ นานๆเอานาน จนกว่าหม้อน้ำไม่ร้อนเอามือไปแตะไปจับแล้วก็ไม่ร้อนจับได้ละ ถึงค่อยๆเติมน้ำ แต่ถ้าเรารีบเอาน้ำเย็นไปเติมในหม้อน้ำที่มันแห้งอยู่นั่นนะ ฝาสูบโก่งแน่นอนเสียหายจริงไม่จริงเนาะเลยเนาะเออนะ เหมือนงี้เหมือนกัน อาการที่เราโต้เถียงกันเออถ้าเกิดว่านะเราเนี่ยดันทุลังนะเพื่อจะไปเป็นไงเป็นน้ำเย็นนะเออมันยังร้อนอยู่อ่ะไอเรานี่เย็นจริงอ่ะเรายังแบบ มันร้อนแต่เราเย็นอ่ะมันก็ไม่ได้ประโยชน์ มันต้องต่างคนต่างเย็น เหตุการณ์อะไรแล้วแต่เหตุการณ์เลวร้ายแล้วแต่ ต่างฝ่ายต่างร้อนนี่มันก็ไม่ได้อยู่แล้วมันต้องไม่ต้องมาให้เฉยเผชิญกันเลยแต่อีกคนร้อน อีกคนหนึ่งเย็นมันก็ยังไม่ถือว่าดีนะเออมันต้องให้เย็นคู่เลย เอออาการเพราะฉะนั้น มีอะไรโต้เถียงกันเนี่ยใครมีสติไว้เร็วกว่า พยายาม พยายามให้ออกจากเหตุการณ์นั้น อย่าให้มีการโต้เถียงเพราะไงโต้เถียงเสร็จแล้ว มันจะมีอะไรที่อะไรคำพูด คำพูดระวังคำพูด คำพูดเนี่ยต้องระวัง มันเป็นคำพูดที่ มันสร้างรอยบาดแผลแบบยังไงนะ มันยิ่งกว่ามีดใบมีดนะ ยิ่งกว่ามีดดาบนะคำพูดเราระวังนี่เกิดมีอะไรพูดไปปั๊บเนี่ย มันจะสร้างรอยแผลแบบไปตลอดเลย เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงเงียบ เงียบอย่างเดียว เออถึงเขาจะร้อนจะเย็นให้เงียบเดียว ให้เหตุการณ์ผ่านไปนะ อะไรแต่เอามาใช้ได้หมดเลยไม่ว่าแฟนเราสามีเราหรือภรรยาเราหรือพ่อแม่แล้วแต่ถ้าเกิดมีการโต้เถียงกัน เหตุการณ์เนี่ยท่านต้องมีต้องเงียบไปก่อน คำพูดออกไปปุ๊บเนี่ย มันเอาเข้ามาไม่ได้แล้วพูดไปแล้วไง แล้วมันจะเป็นเป็นบาดแผลมันอยู่ในจิตใต้สำนึกทันทีเลย นะแปลกนะ เหตุการณ์อย่างเงี้ยมันจะฝังใจ มันลืมยาก ถ้าจะลืมต้องไปปลดล็อกอ่ะ ต้องไปเรียนอะไร เอ็น แอล พี อ่ะ เออ เอ็น แอล พี ให้ เอ็น แอล พี ไปปลดล็อกนะสำคัญ มันไม่รู้มันเป็นอะไรนะเหตุการณ์เลวร้ายปุ๊บเนี่ย อะไรแล้วแต่เข้ามาปุ๊บมันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกทันทีเลย คำพูดนั้นต้องระวังฮะอยู่ในเหตุการณ์เขาถึงบอกว่า ต้องเหตุการณ์ที่มันมีอารมณ์ดีอ่ะ คนเราเวลาจะคุยกันอ่ะ เออไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือคนรักหรือแฟนอ่ะ ให้อยู่ในสถานะหรือในภาวะที่อารมณ์ดีทั้งคู่ ต้องให้อารมณ์ดีก่อน หรืออีกคนหนึ่งบูดอีกคนหนึ่งอารมณ์ดีก็ไม่ได้ <laughs> มันต้องอารมณ์ดีทั้งคู่ จำหม้อน้ำไว้เลยท่าน จะอะไรแล้วแต่นะท่านมีโต้เถียงอะไรแล้วกันถึงแม้ท่านจะอารมณ์เย็นแล้วแต่คู่กรณีท่านยังร้อนอยู่อ่ะ มันไม่มีประโยชน์ ถึงแม้เขาจะร้อน เราจะเย็นมันก็มีประโยชน์ต้องรอให้มันเย็นก่อน เย็นทั้งคู่อ่ะแล้วค่อยมาคุยกันสำคัญมากนึกถึงหม้อน้ำนี่แหละ มันเป็นการต้องฝึกนะผมว่าก็ฝึกนะทุกนี้ผมก็ฝึก เวลาผมไปอ่า ไปโต้เถียงใครหรือเจรจาคุยเรื่องงานอะไรเงี้ยเออต้องฝึกเงียบไว้ก่อน ยังไม่ตัดสิน ให้อยู่ในโหมดของว่าเรียนรู้ อย่าไปอยู่ในโหมดของว่าตัดสิน นะให้อยู่ในโหมดของว่าเรียนรู้ คนที่จะเรียนรู้ได้คือคนมีสติ เราก็ต้องเรียนรู้อีกฝ่ายหนึ่งว่าเอออาการมันเป็นอย่างนี้นะอารมณ์เป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะ ไปเรียนเรื่องอารมณ์ความคิดเขาแล้วก็ความรู้สึกเขาเราต้องเป็นฝ่ายที่เรียนรู้มันจะได้เปรียบหน่อยนะคนฝ่ายเย็นจะได้เรียนรู้หน่อยสำคัญนะนะนี่ต้องฝึกนะผมผู้จักเขาฝึกเนาะฝึกกันเออ